สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ ลูกค้าทุกท่าน พบกับเพจซูซูกิทุกรุ่นโปรแรงสุดๆ by เซลโบวี่นะคะ วันนี้พามาชมนะคะ รถแต่งนะคะ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็นสีที่ทุกคนนะคะต้องการแล้วก็เป็นสีพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้สีนี้นะคะโบวี่มาไลฟ์ให้ดูแล้วนะ ที่คุยกันอยู่นะคะ เดี๋ยวโบวี่จะส่งรูปไปให้เนาะะเดี๋ยวเรากลับกล้องไปดูตัวรถกันเลยค่ะ นี่ค่ะคันนี้เลยค่ะสีชมพูนะคะเป็นชมพูแบบออกเงาเงานะคะวิงวิงนะคะคันนี้นะคะแต่งพิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้สีนี้นะคะเห็นถามกันเข้ามาเยอะนะคะในแชทเนาะก็สามารถทำได้นะคะคันนี้ก็ออกรถนะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพนะคะก็สามารถออกได้นะคะตัวนี้นะคะเราแรปสติกเกอร์ให้รอบคันเลยแล้วก็มีชุดแต่งให้ด้วยเนาะในส่วนของด้านในรถนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะเดี๋ยวโบวี่พาไปดูในในรถกันเลยนะคะ อ่า สำหรับเบาะหนังตัวนี้นะคะลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนเนาะมีหลายสีนะคะเบาะดำได้แดงเบาะดำได้ดำนะคะหรือจะเป็นแบบ two-tone นะคะก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะลูกค้าที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีคนดูสองล้านคนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะโบวี่ก็ยินดีให้บริการนะคะวันนี้มาไลฟ์ให้ลูกค้าดูนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพนะคะอยากจะออกรถไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะสามารถติดต่อหาโบวี่ได้เลยค่ะนี่ค่ะแล้วก็อีกคันหนึ่ง Suzuki Celerio เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูค่ะ นี่คันนี้เลยค่ะคันนี้สีแบบ แสบมากแล้วก็เจ็บจี๊ดมากเลยเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวแบบสะท้อนแสงแบบนี้เลยค่ะก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเป็นสีอื่นนะคะเราก็มีค่ะสีนี้นะคะจะเป็นสี สีเทานะคะสีเทาแลมโบลูกค้าก็กำลังจะตกแต่งส่งมอบรถลูกค้าอยู่นะคะไม่ได้มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวโบบี้พาไปชมอีกค่ะ อ่าสำหรับรุ่นอื่นนะคะเดี๋ยวพาไปชมว่ามีมีสีไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำนักงานแต่งรถของเรานะคะมีรถหลายรุ่นนะคะให้ลูกค้าเลยแล้วก็นี่สีอื่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีครีมค่ะสีครีม ใส่ชุดแต่งนะคะแล้วก็ล้อแม็กนะคะสีดำนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะแล้วก็สีเขียวนะคะสีเขียวพาสเทลหรือว่าสีชมพูนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะสต็อกรถของเรานะคะก็อยู่ในพื้นที่ร่มนะคะไม่โดนแดดไม่โดนฝนนะคะแต่ว่ามีฝุ่นนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราดูแลรถลูกค้าอย่างดีเลยค่ะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพนะคะสามารถออกได้เลยนะคะเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่เลยค่ะอ่าเริ่มต้นนะคะตัวฟรีดาวนะคะฟรีดาวฟรีแต่งนะคะก็จะได้เป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยค่ะแล้วก็อาจจะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทถ้าเกิดลูกค้านะคะดูเป็นเก้าสิบเก้างวดนะคะเป็นพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีอายุงานหนึ่งปีนะคะวันนี้ขอใช้เสียงนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มานะคะก็เลยแบบจะเสียงดังนิดนึง อ่าเดี๋ยวเรามีรถรุ่นอื่นอีกนะ ไม่ใช่มีแค่ Swift อย่างเดียวนะอาจะมี Suzuki Carry นะคะ แล้วก็ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ค่ะ Suzuki Celerio คันนี้นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นนะคะที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ผ่อน หกพัน กว่าบาทซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำค่ะอ่าเป็นพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีอายุงาน หนึ่ง ปีนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะ ไม่ต้องซ่อมกันไปอีก ห้าหก ปีเลยค่ะ ข้อดีของการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเป็นยังไงนะคะ ก็คือลูกค้าไม่ต้องซ่อมนะคะ แล้วก็ค่าบำรุงรักษาถูกค่ะ เวลาเข้าเช็คระยะนะคะ ก็จะเสียพันกว่าบาทแค่นั้นเอง จะเสียในระยะที่ สี่หมื่น กับ แปดหมื่น นะคะ จะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่ถ้าลูกค้าซื้อรถมือสองนะคะ รถมือสองเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาวิ่งมากี่กิโลแล้ว แล้วเราเนี่ยไปใช้ต่อจากเขานะคะ เราก็ไปซ่อมให้เขาแล้วค่ะ แล้วมีจะมีค่าโอนค่าจัดค่าแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่าโบวี่แนะนำเป็นมือหนึ่งดีกว่าขับสบายๆ ห้าหก ปีไม่ต้องซ่อมนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็น ไลฟ์อยู่ สวัสดีค่ะ อันนี้ เอาเหรอ โอเค เอาเหรอ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะอ่าถ้าอยากได้รับแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นดีๆ นึกถึงโบวี่ซูซูกินะคะอ่าประสบการณ์ขายมากกว่า สิบ ปี ปล่อยรถไปแล้วไม่ต่ำกว่า หกร้อย คัน ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ